สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับณิชากรนะคะ ก็วันนี้นะคะจะพูดในถึงเรื่องของเอ่อการจัดตั้งรัฐบาลนะคะที่พรรคก้าวไกลยังจัดตั้งไม่ได้นะคะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้นะคะมันก็จะมีในส่วนของเอ่อ การที่ เก้าอี้ประธานสภานะคะแล้วก็เก้าอี้นายกนะคะที่แย่งกันอยู่ถามว่าหลายๆคนนักวิชาการออกมานะคะพูดถึงเรื่องของความสำคัญในการเก้าอี้ของประธานสภานะคะแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะการเอ่อ negotiation นะคะหรือว่าการเจรจาต่อรองกันในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าก้าวไกลนะคะไม่มีเพื่อไทยนะคะก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ในขณะเดียวกันนะเออเพื่อไทยเขาไม่ต้องมีก้าวไกลเขาก็จัดตั้งรัฐบาลได้เพราะฉะนั้นเกมนี้นะคะฟันธงนะคะก้าวไกลจะต้องยอมเพื่อไทยนะคะเพื่อที่จะได้เป็นรัฐบาล นะคะแล้วก็กระทรวงต่างๆที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดนะคะก็คือกระทรวงต่างๆเนี่ยเพื่อไทยก็มีประสบการณ์ในการทำงานเขาเลือกกระทรวงดีๆไปหมดเลยนะคะกระทรวงดีๆในที่นี้หมายความว่าอะไรกระทรวงที่ทำแล้วมีผลงานชัดเจนจับต้องได้แล้วก็มีงบประมาณในการทำงานเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการบริหารจัดการงานต้องใช้ทั้งเงินใช้เครือข่ายแล้วก็ความขนาดของกระทรวงนะคะเจ้ากระทรวงต่างๆเนี่ย power ของกระทรวงนะคะงบประมาณต่างๆที่กระจายอยู่ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรศึกษานะคะกระทรวงที่มีความสำคัญก็คือกระทรวงที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศได้นะคะมีจุดเปลี่ยนนะคะต่างๆมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเช่น กระทรวงสาธารณสุขทำในเรื่องกัญชานะคะเพราะฉะนั้นก้าวไกลนะคะนี่ขอแนะนำนะคะควรจะไปนั่งกระทรวงสาธารณสุขนะคะเราก็แก้กฎหมายที่คุณนิธิคุณอนุทินออกไว้นะคะคุณก็สามารถแก้ได้แล้วคุณต้องไปนั่งมหาดไทยนะคะแล้วคุณก็จะ แก้ ข้อ ยกเว้นหรือว่ากฎระเบียบนะคะไม่ต้องไปเปลี่ยนกฎหมายละค่ะคือแก้แค่กฎระเบียบว่าเอออายุเท่าไหร่สมัครใจยังไงเงื่อนไขต่างๆให้มัน smooth นะคะให้มันเป็นไปตามเดิมไม่ต้องแก้มากแก้เล็กน้อยแต่ให้มันเดินผ่านไปได้นะคะอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าประธานสภาคุณก็คุยกันสิคะคุณเป็นฝ่ายค้านด้วยกันคุณก็บอกถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ท่านชวนหลีกภัยที่เป็นฝ่ายตรงข้ามนะคะคุณก็สามารถที่จะเอาวาระต่างๆเนี่ยบทบาทของประธานสภามีความสำคัญเพิ่งจะมีครั้งที่พรรครัฐบาลครั้งที่ผ่านมานะคะซึ่งมีบทบาทแล้วก็เป็นตัวที่ชี้วัดมากเลยนะคะเรื่องกฎหมายต่างๆเนี่ย
เพราะฉะนั้นน่ะคนถึงได้แย่งตำแหน่งประธานสภากันตอนนี้แต่ถามว่าท้ายที่สุดน่ะประธานสภาต้องทำตามใครคะนายกรัฐมนตรีก้าวไกลคุณยังเป็นนายคุณเป็นนายกนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้ายอมตรงนี้ไปคุณจะจัดตั้งรัฐบาลได้นะคะ นี่คือคุยให้คิดกับณิชากรสวจุดแข็งจุดอ่อนมุมมองการตลาดทางการเมือง The Art of Politician นะคะศิลปะการบริหารจัดการการเมืองนะคะวันนี้ลาไปก่อนการสื่อสารทางการเมืองก็สำคัญนะคะคุยให้คิดกับณิชากรสวัสดีค่ะ